สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พี่เจมส์นะครับมารับรถที่ปอรุ่งเรือง เคสนี้บอกไว้ก่อนนะพี่เจมส์เนาะอันนี้เรารู้กันนะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าลูกค้าเครดิตไม่ค่อยสวยจ่ายผิด
ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสวย
คืออย่างนี้ลูกค้าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ลูกค้าจ่ายสินเชื่อบุคคลผิดงวดครับ
นวด
อ่าเดือนมกราปีนี้ลูกค้าไม่ได้จ่ายลูกค้าไปจ่ายรวบทีเดียวเลยเดือนมีนากลายเป็นเครดิตไม่ค่อยดีนะครับผม
คือไม่ค่อยดี
แล้วทีนี้จัดไฟแนนซ์กับ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยเนาะเราใช้ระยะเวลาประมาณเที่ยงนะครับเหลือเงินกลับบ้านไหม
เร็วมาก เหลือสิ
เหลือซี่เป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะนะครับ อันนี้เครดิตไม่ค่อยสวยนะครับ
ง่ายเร็ว
นี่นะครับ
ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็ว
นะครับผม
แล้วก็รถสวยด้วย
จากปากลูกค้าเลยนะครับรถสวยด้วยนะครับ
รถสวย
จากปากลูกค้าเลยนะครับ เคสนี้ลูกค้าเครดิตไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวเงินทำทุนกลับบ้านด้วยนะ อันนี้ปอรุ่งเรืองจัดให้นะครับผมไม่เชื่อนะครับผมไม่เชื่อถามพี่เจมส์ได้เลยไหม
ซูมมาเลย
นี่
ไปที่ไหนไม่เท่าปอรุ่งเรืองมาปอรุ่งเรืองนี่รถสวยไม่มีตำหนิจัดเร็วจัดดีพนักงานดีทุกคน
โอเค <laughs> นะครับ ลูกค้า confirm แล้ว ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณคัรับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
คร บขอบคุณครับ